เออได้ดูแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พ่อตาผมเกมแล้วนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยดูรูดิ ดีนะครับที่ขับมาไม่ไวนะครับผมถ้าไม่นั้นมีหวังตกถนนแน่นะครับ นะดีนะที่มาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย แบนเลยนะก็ จะไปหายางมาเปลี่ยนสาลี่นะครับผม อันนี้เดิมเป็นขอบอ่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะโอ้ตั้งแต่ปี ปีสองพันห้านะครับเพื่อนๆนี่โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะ หลายปีเลยนะครับผม สองพันห้าปีนี้สองพันยี่สิบเนาะก็สิบห้าปีนะครับผม เป็นไปได้ไงเนี่ย ยางสิบห้าปีนะครับ เป็นขอบสิบสี่นะครับผม อ่าอ่าเป็น ยางขอบสิบสี่ โอเคนะครับขอบสิบสี่เนาะ เป็นยางปีอ่าสิบห้านะครับผม ไปไงพ่อไปเลยไง ไป ก็จะไปหา ยางนะผมว่าจะได้ขอบอะไรนะน่าจะได้สิบห้านะครับ เป็น เป็นพ่อตาว่าจะเอาขอบสิบห้านะครับผม ไป อ่ะก็ มาถึง ร้านแล้วดูยางเหรอพี่
ยางรถอะไรดีครับผม
อีโก้งเนี่ยมาใส่อีโก้งเนี่ย
ล้อหลังเหรอ
ครับ
ล้อหลัง
เอาพร้อมกระทะหรือไง
มีไหมอ่ะ
สิบสี่หรือสิบห้าดี
สิบสี่มีไง
นี่ตั้งเป้าสิบสี่ก่อนสิบสี่ตัวนี้ เอ้ยโทษทีตัวนี้ สิบสี่ต่ำ
ต่ำ
ชอบไหม
ตำ
ไม่ชอบมันต่ำเกิน
สิบสี่ต่ำไม่ชอบ
ทุกเยอะไม่ได้
เออ
ถ้าสิบสี่ต่ำไม่ชอบก็ต้องไปสิบห้าเลยเพราะว่าสิบห้าจะหายางง่าย
อ่า
ครับ ครับผม
พูดนี้มัน เท่าไหร่
เครื่องเผายางมือสองมีเข้ามาตัวหนึ่ง อ๋อพี่ส่งรูปส่งไลน์มาเลย ส่งไลน์มาไว้ในเครื่องผมเลยราคาด้วยพี่
อย่างนี้มันจะร้อนไปหน่อย
ครับได้ครับได้ครับ ครับครับ ตัวนี้สองสามลงสองพันสามเมื่อกี้ไปสองพันสองอันนี้สองพันร้อยนะสองพันร้อยก็สองพันถ้วน
คู่นึงอะนะ
อ่าเนี่ยคู่นี้เลยเนี่ยตรงกองนี้กับกองนี้เลย
ถ้าเอาแต่กระทะล่ะ
กระทะใบละคู่ละพันห้า มันพันหกว่าพันห้า
อ๋อ
ครับ ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่า
ถุงละพันห้า
ใช่
แล้วก็ยางเส้นละ
ก็ตีตียางห้าร้อยก็สองเส้นก็พันแล้ว
อืม
ครับ
พูดหน่อยดิ
ให้
ครับ
<laughs>
<laughs>
ดูยางเติมยางให้หน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวเติมให้
สองพันเท่ากับ
อ่ะลดไปอีกร้อยนึงแล้วกันอ่าได้พิเศษดูที่เนี่ยมันได้อย่างนี้ใช่ไหม
โอเคครับ อ่าก็
เช็คลมแล้วก็ยกขึ้นร้อยหน่อย
เอาเอา
พัดลมผมพัดลมผม
ก็ได้เป็นคู่นี้นะครับเพื่อน
ก็ ลากเยอะไหมได้เติมลมให้ถูก
บางทีก็ถังน้ำพันลิตรอ่ะ
พันลิตรก็สัก
ทีก็ข้าวลากข้าว
เอาสักห้าสิบ เติมลมร้อยห้าสิบแล้วขึ้นรถคันดำ
สองพันร้อยนะ
สองพันสองพันเมื่อกี้สองพันสามหรือเออใช่หรือสองร้อยครับ
ๆ <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> เนี่ย
เนี่ยเนี่ยดูที่เนี่ย
ครับ
ให้มาทำไมอ่ะ ก็บอกเท่าไหร่
สองพันร้อย
สองพันเท่าไหร่สองพันร้อย
สองพันร้อยอ้าวให้มาทำไมสองพันสองอ่ะ
<laughs> ใจดีนะครับเฮียใจดีนะเพื่อนๆ <laughs> ตั้งศูนย์ด้วยเหรอพี่
เสียใจดีก็เสีย มีครับ
เท่าไหร่ครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
ตั้งศูนย์เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบ
สลับยางด้วยฮะ
เอ่อถ่วงล้อก็ล้อละห้าสิบสลับยางก็คือถ้าเกิดเหมาเหมามันก็อยู่ชุดนึงประมาณ หกเจ็ดร้อย
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาสลับยางอยู่
ครับครับ ครับครับ
ครับ
สลับล้อเฉยๆนะมันก็อีกมันมันก็มีหลายหลายช้อย
ครับ
สลับล้อเฉยก็คือเอาหน้าไว้หลังอะไรเงี้ยแต่ทั้งคนบอกกลับยางกลับยางผมก็ต้องถอดยางแล้วก็กลับหน้ายางใช่ไหมมันก็
ครับ
ได้
อัน
อีกราคาหนึ่ง
ยาง
ครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ต้องแค่แค่สลับล้อเฉยครับแล้วก็ถ่วงล้อถ่วง
ถูก ใช่ใช่ใช่ บอกไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวมาเอ๊ะทะเลาะกันทีหลังไม่ดี
ครับอืม
อันนี้ขอบอะไรเนี่ยเนี่ย
ก็ยาง นี่ยางแบบนี้คู่เท่าไหร่พี่เนี่ย เฮียเนี่ยคู่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ สองพันหกครับ
ได้กระทะด้วยเหรอ
ใช่ครับตามสภาพนี้เลย
โอ้ โหเป็นยางหล่อใช่ไหม
ยางรอดอกครับหนามใหญ่
เป็นยางหล่อดอกครับอืม
เปอร์เซ็นต์ยาง
ถ้าแบบเปอร์เซ็นต์ล่ะ
ถ้าถ้าหนามเล็กนี่เฉพาะยางอย่างเดียวคู่สามพันสอง
อ๋อ
ยางใหม่ คนก็เรียกเปอร์เซ็นต์นะยางเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยาง
ใหม่นะ
อืม
เปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
ยางเปอร์เซ็นต์ใหม่คู่ละสามพันสองขอบสิบหกวะ
ครับ สิบหกครับมันสิบห้าจะแพงกว่าแต่ว่าสิบหกตัวนี้ผมไม่ได้มาโชว์อยู่หลังบ้าน
อ๋อ
ที่เข้าซื้อไป
โอ้สามพันสองก็โอเคนะ
ครับ
อืม
มีมีมีครับ
มีอ๋อแต่ว่าให้มาแถวนี้เนาะ
มุมกว้างๆหน่อยก็ดีนะครับ
ครับครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจมีที่จะเอายางไปใส่รถอีโก้งรถทุกอย่างนะครับรถกระบะก็มีนะครับเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับก็พิกัดก็อยู่ที่ตำบลหนองสโหนนะครับเพื่อนๆ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับผม วันอาทิตย์หยุดครึ่งวันอ๋อ เนี่ยมียางรถไถเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย นะพิกัดก็อยู่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันเลยนะครับที่ตำบลหนองสโหนนะครับเนี่ย อ๋อมาได้นะครับก็ราคาก็กันเองครับพ่อตาผมก็ไปจัดมาแล้วครับคู่หนึ่งนะครับผม เนี่ยผมก็มาซื้อที่มาซื้ออะไรที่นี่นะครับ พวกสีพ่นเครื่องเนี่ย พวกอะไรนะอะไรคูโบต้าผมผมก็มาซื้อที่นี่นะวิ่งมาที่นี่เลยนะครับ โอเคเนาะไป ฝาขึ้นละ แต่เดี๋ยวผมจะมาสลับยางวันหลัง เราจะมาถ่วงล้อด้วย โอเค
ไปเรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม <laughs> ไปเพื่อนๆเรากลับกัน อ่ะมาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะมาทำเป็นนะ ถึงบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเอา แม่แรงนะครับ โอ้นิ้วบัง
กินไม้ไหมกินเดี๋ยวมันจะไม่ถึง
หมุนขึ้นเดี๋ยวพ่อ อืมหมุนขึ้น
หมุนจะสุดหรือเปล่ายานมันไม่พอ
ไม่ พอครับ ขึ้นอย่างสูงหมุนขึ้นไปเลย
สูงไปไหมเนี่ย อ้าวพ่อ
ไม่ขึ้นนะ
หืม
ใช้บัวสูงไม้นู่นสูงนี่ก็ ลองก็ สูงนะ
ก็ขึ้นไม่แรงเอาเลยนะครับผม ขี้เกียจยกนะครับยกไม่ไหวนะครับเอวไม่ค่อยดีนะครับผม
ตกเลย
ยางขึ้นอีก ขึ้นอีกตั้งเยอะ ฝนตกนะครับเพื่อนๆนี่ ไม่ได้ตกมาหลายวันแล้วนะเนี่ยในวันนี้ฝนตกนะครับ โอ้เปียกเลยนะครับผม
เปลี่ยนสองข้างเลยนะ
ลอยละ จะเอานี้ หนุนร้อนก่อน
ลองก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวมันร่วงใส่
ใส่มาแล้วนะครับผม รอเลยคราวนี้ <laughs> ก็เส้นละ หนึ่งพันนะครับผม พันหนึ่งร้อยนะครับกับกระทะนะครับ ก็ยางเป็นปีเอ่อ ปีสองพันเก้านะครับผมผมดูแล้วประมาณสิบ สิบเอ็ดปีนะปีนี้สองพันยี่สิบนะครับผม ฝนตกนะครับเพื่อนๆจะไหวไหมเนี่ย ไม่ไหว
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนไง เดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดก่อนเนาะ
ผมหยุดก่อน
ตกแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับ โอ้
มันไม่หมุนตามไง
ไม่หมุนแล้ว ฝนก็หยุดแล้วนะครับเพื่อนๆ
อะไรคะอะไร
คราวนี้ก็ จะยกเอาเลยนะครับไม่เอาแม่แรงแล้วนะครับผม เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ ขึ้นแม่แรงก็เสียเวลาอีก
ไม่ได้นะ
ยกเอาก็เบาๆนะครับผม ไม่หนัก สัตว์ ก็ เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคเนาะ <laughs> แข่งฝนมาเลยครับเนี่ย โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้ก็งานย่ำนาก็ จะไม่ค่อยมีนะเพราะว่าเสร็จกันไปหมดแล้วนะครับผม แล้วก็มีหวานแห้งกันเยอะนะครับก็จะห่างๆหน่อยนะ โอเคนะครับเพื่อนๆวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ